สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรา
อีฉัน
อีฉัน เราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
อีสัตว์
ตอนนี้เอายังไม่
ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามาเที่ยวอย่างเดียวเนี่ย ทีมงานทางทีมงานนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลัวเพราะเพื่อนๆอาจจะเบื่อกัน
มันจะธรรมดาเกินไป
ใช่ก็เลยมี
อ่ะ
อุ้ยตก
โป๊ะ
ก็เลยมี
ค่ะ
ซองภารกิจค่ะทุกคน
อุ้ย ซองผ้าป่าใช่ไหมทำบุญ
ซองภารกิจค่ะ ซองภารกิจสองซองนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะมีภารกิจกัน ภารกิจนี้มีชื่อว่าสามสิบนาทีพิชิตใจเธอ
มึงโยนทำไมมึงโยนทำไม
กติกา ว่าก่อน
กติกานะคะ
กติกามีให้ฉันแบ่งทีมเป็นสองทีม ทีมละสองคนจากนั้นให้แต่ละทีมเลือกซองภารกิจ โดยแต่ละซองนั้นจะมีสัตว์ปริศนาต่างๆแตกต่างกันไปรวมถึงเงินที่จะเอาไว้ใช้ในภารกิจลับอีกด้วย โดยภารกิจนี้ก็คือ
หลับฟันต้อง
ทั้งสองทีมจะต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่กับสัตว์ปริศนาที่อยู่ในซองของแต่ละซองนะคะภายในเวลาสามสิบนาทีซึ่งจะต้องเป็นรูปเซลฟี่ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งสองคนแล้วก็สัตว์ปริศนาให้สำเร็จ
อ่า
ส่วนทีมที่แพ้จะต้องแพ้ตลอดกาลนานเทิน
โอ้โหเป็นผู้แพ้ตลอดชีวิต
ใช่ปอเราขอให้สู่กับภารกิจสามสิบนาทีพี่จะเธอจะซุปเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำการจับซองก่อนโดยการเราต้องแบ่งทีมก่อนสิ
โอเค เราต้องแบ่งทีมกันก่อน
โดยการโอวาน้อยออกนะคะทุกคน
เป็น เป็นการแบ่งทีมที่มาตรฐานสากลที่สุด
ใช่เดี๋ยวกูเดี๋ยวเราออกข่าวมันออกซ้ำ
ไอ้เชี่ยมอย่าพูดสิ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ไปตัด
โอ้ยน้อย
น้อยออก
ออก
วาน้อยออก
น้อยออก
วาน้อยออก
น้อยออก
เบาเบาเบาและว่าได้อยู่ทีมเดียวกับเนยชนะแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยไปติดตามชมกันนะคะไป
ตอนนี้เราก็เดินอยู่
ใช่เราต้องแข่งกับทีมนั้น
ไม่สามสิบนาทีใช่ปะ
ใช่
กะว่าเอาเร็วไงไปที่รถกอล์ฟมึง
ใช่ เออเออ
ปรากฏ
รถการ์ดรถบริการ
<laughs> เหี้ยเลยตอนนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีการเดินนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ไปทำภารกิจ
ใช่แค่เดินก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะหาที่เปิดซองกันก่อนว่าเราได้สัตว์อะไรบ้างนะคะ
ใช่ เราต้องเร่งนะคะเพราะว่าทีมนู้นมีมินนะคะมินวิ่งเร็ว
ใช่เราล่ะ เดินยังจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ
เรา ดูดิเขาดอยใช่ไหมเลย
โอเค
แต่เราได้แผนที่มาแล้วนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปหาที่เปิดกันก่อนแล้วกัน
ใช่เรามีเราได้อะไรบ้างอ่ะ มี ได้ปลา
ได้ปลานะคะ ได้ปลาไง ได้ปลาไง
ได้ปลาโจทย์ยากแล้วนะคะ
โจทย์ยากเนี่ยสำหรับกูเนี่ย
อ่าเราได้อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ม้าเหรอ
กวางเหรอ
สีขาวน่าจะเป็นสีเผือกไหม
เออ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 
ในนี้อ่ะในสวนสัตว์เชียงใหม่ต้องมีอะไรเผือกๆนกยูง
อ่ะ นกยูง
มีสิงโตไลออน
สิงโต แล้วก็
มีแรด
แรดมี
พูดทำไมเลมาอยู่ในนี้เนี่ย
เออทำไมมีเลเดี๋ยววิ่งไปถ่ายกับเลก่อน
อันนี้คือม้าลาย
มาลาย อันนี้คือชะนีเหรอ
แน่นอน ชะนีไหม
ชะนีหรือลิงลองตัง ไม่ใช่
ชะนีไหมตัวมันเล็กอ่ะ แล้วก็หางม้วนๆชะนีแหละ
โอเค ชะนีนะคะอันนี้คือหมีกริซลี่เหรอ
ถูก
มีเหรอ
มีแบแบ
<laughs> เออ
มีหมามีควายมีอะไรสักอย่างเธอไปดูมีจิงโจ้ด้วยค่ะ
อ่าสักหมีแล้วกัน มีจิงโจ้สัตว์แอฟริกา
แล้วก็อีกอันนึง
ฮิปโปโปเตมัส
เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหนก่อน
ใช่อันนี้เรากำลังดูแผนที่นะคะ เดี๋ยวเราต้องวางแผนกันก่อนว่าเราจะต้องไปที่ไหน
เอาไว้ว่า
นี่เราต้องออกไปทางนี้
มีแล้วก็มีฮิปโปตรงนี้เฉยๆอ่ะ
ใช่ฮิปโปปุ๊บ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 แพ้แพ้ติ๊ดโอ้โหไกลเหมือนกันแล้วเนี่ย
เออเออเจอรถค่อย
จระเข้ จระเข้เราเดินไป
มึงมึงมึงเราขี้โกงเราเจอรถแล้วเราบกดีกว่า
เราเราต้องออกไปทางถนนเผื่อมันจะมีรถมา
ไปไปไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเที่ยวอยู่
ทำ ทำภารกิจก่อนก่อนเฮ้ย
อยากถ่ายรูปอ่ะ มึงเรา
ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มภารกิจเลย
ถ่าย มึงทำเราถ่ายรูปกันก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่
มึง
ไม่
มึง มึงเนี่ยตรงเนี้ยกูแอคอาร์ตเลยเนี่ย
เดี๋ยวแพ้
อ๋ออีเนี้ย มึง
ไหนยังไงนะ
นี่ได้ มึงหรือว่าเราดูแผนที่ผิดวะ
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเนี่ยสัตว์แอฟริกา
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปให้หมดแล้วก็ได้แล้วค่อยๆมานี้ทีเดียวอ่ะใกล้ใกล้ใกล้
ใช่ใช่ มันอยู่ใกล้
ใกล้มาก
ตอนนี้เราต้องไปที่
โคล่า
เราไปขึ้นรถตรงแถว
จุดรอรถจุดรอรถ
รถแถวแพนด้า
ไม่มึงถ้าเราไม่ขึ้นรถที่จุดรอรถอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ
มันก็โบกโบกตามทางได้ถ้าสมมติรถมา
เหรอวะ
ใช่ใช่ลุงเขาบอก
แล้วมันจะไป
อะไรบอกแก่กูก็ปุ๊กปิ๊กอยู่นี่
มึงบูลลี่แขนกู
กูแค่พูดแทนเนย
พูดแทนใครนะ
แทนเนย เนยมันบูลลี่แขนแขนใครนะมึงชื่ออะไรนะ
เอาอีเหี้ยนี่
เนยมันชอบบูลลี่แขนเล
มาลายเหมือนกูเลยว่ะมาลายอ่ะ
เอาไหนมาเหมือน
กูว่าเหมือนนะ
วิห้องมงคุยตายกันเนี่ยโอ้ยมือชน
มึงมึงมึง มึงมึง เราแวะกินข้าวกันก่อนไหม
ปิด
หรอ
เออ
เราได้สัตว์ตัวแรกที่จะต้องไปทำภารกิจแล้วนะคะ นั่นก็คือ
ฮิปโป
ฮิปโปนะคะ
เราต้องเร่งก้าวนิดนึงนะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าทีมนู้นน่าจะนำโด่งแล้วนะคะ
เราไม่สนใจ
<laughs>
เราไม่อยากแพ้ตลอดกาล เราจะเป็นอีสานที่แพ้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
ไม่ยอม
ตอนนี้ข้างๆเป็น ข้างๆเป็นลามะ
อุ้ย เรามีจริงเฮ้ยจิงโจ้
โอ้ยจิงโจ้จิงโจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย จิงโจ้ใช่ไหม
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้
ใช่ไหม ใช่ไหม
จิงโจ้
โชคชะตาเป็นเข้าข้างแล้วค่ะทุกคนเดินมาแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเซลฟี่กันก่อน
ถ่ายรูปสิ ถ่ายรูปก่อนนี่ไงมึงต้องเห็นด้วย
เราต้องเห็นเออ
ตัวนั้นยืน
คือยังไงเราต้องเห็นต้องเห็นสัตว์แล้วก็
ต้องเห็นสัตว์แล้วก็เรา
เราโอเคมึงยกมือถือมาถ่ายเลย โอเคได้แล้วค่ะเรา checkpoint ตรงที่จิงโจ้นะคะ คือความโชคดีของคนสวยนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะทุกคน
เพราะว่าเราสวยนะคะเราจึง ไม่ต้องนั่นนะคะ
จิงโจ้เหรอ
จิงโจ้ไปแล้วค่ะ
ขยำเลยได้แล้ว
มึงอย่าขยำไอ้สัตว์
ใส่กระเป๋าเพื่อนด้วย
ไปค่ะไปต่อไปเฮ้ยไม่นกยุง
เฮ้ย ไอ้บังเอิญจริงๆเลย
นกยุง นกยุงอยู่กรงนี้นะคะทุกคน
โอ้โหความบังเอิญนี้
บังเอิญเกินไปอ่ะ
ระวังรถระวังรถ เฮ้ย
โชคชะตามันเข้าโชคชะตาเข้าข้างมาก
เฮ้ย
ไปค่ะ
โอ้โหบังเอิญสองอันแล้วไม่ถึงห้านาที
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับนกยุงนะคะ หนึ่งเออไปหนึ่งหนึ่ง สองสาม มึงมันจะบินหนีไหม
เห็นนิดนึงก็ยังดีใช่ปะ เช็คก่อนเช็ครูปก่อน
มึงไปฝั่งนี้แล้วอ่ะ
ได้เนี่ยนกยุง
ใช่ไหม โอเคค่ะทำภารกิจสำเร็จนะคะ ถ่ายกับนกยุงค่ะ Mission complete
ลิง
ลิงกังใช่นี้หรือเปล่า
มึงเรามาแวะหน่อยไม่ใช่ดิชะนีอันนี้มันลิงอ่ะ มึงถ่ายกันมาหน่อย
เวลาเหลือๆนะคะถ่ายกับ
มึงถ้ามันกระโดดเข้ามา ถ้ามันกระโดดเข้ามามึงจะใครบ๊ายบาย
บายบายนะโอ้ยถือกล้อง เอียง <laughs> หรือว่าโชคชะตาจะให้เราแค่สองตัว
ไม่ได้นะ มีเวลาแค่สามสิบนาที
ตอนนี้กี่กี่กี่หมดกี่ไปกี่นาทีแล้ววะ
เพิ่งสิบนาทีเอง
โอเค
สิบนาทีก็ได้สองตัวละ
ใช่ฝั่งนู้นจะได้กี่ตัวกันนะ
กูจะผอมวันเนี้ยกูว่ากูผอมแน่นอน
ข้าวเช้ากินยัง
ยัง กินแต่รองท้องไง
ลองไหมล่ะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไดโนเสาร์ข้ามถนน <laughs> โอ้โห เฮ้ยเสืออยู่นี่ไง
เหรอ
ใช่
เสือสิงโต
เรามีปะวะ
มีดิ
มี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  ไปไปก่อน
มีเหรอ
ไปไปดูซองดูซองดูซอง
ซองมีที่มึงค่ะมึงดูซองดูซองแล้วซองมีที่มึง
<laughs> เอาไป เปิดก่อนเปิดก่อน
นี่เหรอ
เออ
ไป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 
นี่ไง มันคือสิงโตมันคือสิงโต
เสือโคร่งมันคือเสือโคร่งไม่ใช่เหรอเสือโคร่ง
มันคือสิงโตเนี่ย
เสือโคร่ง
สิงโตขาว
เสือโคร่งก็เป็นแบบนี้
มึงแต่มันน่ากลัวจริงๆนะใช่ไหมวะ มึงดูดีๆ
เออเออใช่แล้วใช่ละเนี่ยเหรอ
มันเป็นโคอาล่ามันคือสิงโตขาว
เธอถ่ายรูปเซลฟี่กับเราหน่อยดิ
เราจะได้เห็นแค่หลังมันมึง
นี่ไงเดี๋ยวอีตัวนี้ก็หันหน้ามาให้มึงเผื่อตะคุบมึงด้วยเห็นไหม น่ะ
เอาเลยก่อน
เฮียมองหน้าด้วยขยิบตาใส่ด้วยมึง
มองกล้องนี่เลย หนึ่งสอง
มึงเห็นปะ
หัวเราบังหมดเลย
เอ๊ะ มึง กูอยากเห็นสิงโตชัดๆอะ ต่อ
เราไปหาโคอาล่ามาร์ท แล้วเราก็จะไปเขย่า
ฮากิกูกิโคอาลามาจูไม่เงียบกูจะร้องเพลงให้มึงฟัง
เขย่าให้มันเป็นอะไรนะ เป็นกลมๆ
ฮากิโคอาลามาจู
เดี๋ยว เฮียมันพาคนแก่มาเที่ยว
ละ
เฮ้ย
อะไร
เราต้องขึ้นไปทางนู้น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 
หรอ
เออ
ลง
ขึ้นมาทำไม
เราต้องไปทางนู้นอ่ะ
เออลงไปสิ อายุเท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ย
อายุสิบห้าเดี๋ยวเป็นเก้าแล้วบอก
โห ใครบอกไม่เหนื่อย ยังไม่ทันไปไหนเลย
กลัวป่าดีกว่า
ว่าพวกมันจะไปถึงไหนกันแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
กูว่าพวกมันขึ้นรถ
แน่นอนอ่ะ
โอ้โห มึงถ่ายให้เขาดูสิ
นี่คือระยะทาง
ขนาดไหนกันเชียว
ระยะทางที่เราต้องเดินขึ้นไปนะคะ <laughs> ตายเอา
เหนื่อยวะ
ถ้าจะจู่วูบไปไม่ต้องสงสัยนะ
เหนื่อย
โอ้ย แกะภูเขาแล้วมีแกะภูเขาไหม
ไม่มี มีเหมือน
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
เหมือนกวางเหรอ
กูนึกว่ามีตัวอะไร
โป๊ะมาก
เราจะเดินขึ้นไป ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ
บ่อลงไป
เออบอดมองลงไปไง
มันเหมือนเป็น
แพะภูเขาทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คล้ายๆกวาง
เดี๋ยวให้ดู นี่คือแพะภูเขานะคะ ตอนนี้เราเจอ
นี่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 
เราเจอหมีขอแล้ว
หมีหมา
อ๋อ <laughs> ตรงเราคือหมีหมาหรือหมีขอที่เราได้อะ
มีขอหน้านู้นแม่
เอาเหรอ
ใช่มีขอเราผ่านมาแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ มึงอย่าล้มนะ
เออไม่ล้มหรอก <laughs> กรมปุ๊บปุ๊บ มึงแล้วตอนขึ้นน่ะ โอ้ยเหี้ย
ไปขึ้นทางนู้น เนี่ยตรงนี้มันมีตรงออกเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่หรือเปล่าอีไพบูลย์เอามาเทียบดิ
ใช่ เนี่ย
ใช่ไหม แต่ตอนนี้อยู่ไหน
นี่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 อันนี้แม่มันเป็นเหลี่ยมเห็นปะ
ใช่ไหม
หมีควายค่ะ
หมีควายตกลงคือเราได้หมีควาย
mission complete นะคะ
เจอแล้วนะคะอีกตัว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
แล้วไม่ถ่ายกับเซลฟี่ บุบุบุ
นั่นนะคือหมีควายอันยองพุเซโอ
มันกำลังกินอยู่เลยไม่ใช่กินหัวเด็กนะมึง
ไอ้สัส โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังงง
หลง
งงกันอยู่นะคะ เพราะว่าทุกทีตรงนี้คือ
เสือ
เสือ แต่ตอนนี้เสือหายไปไหน หรือว่านี่คือวลีของคำว่า
ว่า
เสือเพ่น
เออ เนี่ยมีแต่รูปปั้นเสือกับสิงโตด้วยปะ
นี่ ใช่เนี่ย ตรงนี้ทุกที่คือเสือนะ
มึงสามสิบนาทีเอาให้คุ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเนี้ย
เอาจริงเหรอ
รูปเนี้ยเออเอาจริง
โอ้ก็ได้วะ จะแพ้ไม่ได้เราต้องใช้ทุกวิถีทางนะคะ
สิงโตสิงโต สามสิบนาที
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องถ่ายกับไปไปวินิวถ่ายนะคะ
มึงบางบางสิงโตโอเคกูไม่บังมึงต้องเข้ามาอยู่นี้ โซนมัน
แล้วนะคะ ขอไปขยับกล้องเพื่อมาถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยป้ายไวนิล
อุ้ยอุ้ยเหมือนได้กิน
กินอะไร ที่ไม่แพนด้าก็มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเหลือแรดเหลืออันนี้ขาวๆไม่รู้อะไรขับเผือกเผือกสักอย่าง
กวางขาวอยู่กลางเขา
อันนี้ม้าลาย
มาละ
อุ้ยอุ้ย ชะนี
ฉันนี้อยู่นี่ไหม
ชะนีแล้วก็แรดเอ้ยชะนีแล้วก็ฮิปโปแล้วก็ปลา เฮ้ยเหมือนจะเจอม้าลายตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนนะ
แพ้
เอาเหรอ
มึง กูกลัวปลาเนี้ย มึงมันเหมือนในหนังเปล่า
มึงอย่าไปคิดดิ
มึงมันดิ้นได้อ๋อเหมือนในหนังอะไรนะที่มันเป็นฉลามที่มันตัวใหญ่ๆในทะเลที่มันชนกับตู้อะไรนะ ที่ ตู้อะไรนะ ที่มันเป็นศูนย์วิจัยอะแล้วมันมีปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดอะ
เออ เออ
เออมึงดูดิเหมือนปะมึงว่าเหมือนไหมอะ
ไม่เหมือน
โคตรเหมือนไอ้เหี้ย มึงมันดิ้นเหรอ มึงมันดิ้นเหรอ
กูว่ามึงเมาแดด ตอนนี้เลเมาแดด เลสามารถเห็นอะไรนะ
ฉลามดิ้น
ฉลามดินได้ สู้ไม่สู้
ไข่เจียวไหมมึง
สู้ไม่สู้ กูถามว่าสู้ไม่สู้ไข่เจียว
อย่านะอย่ามาตอนนี้เด้อ
มึงกูว่ารถมา
กูชอบจริง
มึงรีบไปไหนไม่น่าทัน
มึงไม่ทัน
นี่ไงกูล่ะ
ไปมึง
โอ้ย เราจะไปแต่เราก็กลับมาไม่ได้นะรอบเนี้ย รอก็ได้รอก็ได้
เออค่อยว่ากัน นี่คือตัวอะไร
นี่คือสิ่งที่รอคอย
นี่คือตัวอะไร
ฮะ บุ๋ง นี่ไง
ไหน
หลับอยู่
เอ้ยน้อง
นี่
น้อง โอ๊ย
มันอยู่ตรงนี้ เขานอนอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็ถึง Aquarium แพบุญคะ ตื่นเต้นไหมคะที่จะไปดูปลา
สบาย ชิวๆไม่ว่าปลาอะไรก็มาเหอะเล็กใหญ่แค่ไหนอะ
เสียงทำไมสั่นๆโอเค
<laughs> ขอแห้ง
เราก็ไม่เข้าไปข้างในไง
นี่ไงปลาเนี่ย
มึงจะถ่ายกับปลาบนเนี้ยเหรอ
เออเขาไม่ได้บอกว่าให้ถ่ายตรงไหน
กูนึกหน้าอีเลออกเลย โอ๊ย
เอ้ยเห็นชัดดี
เห็นปะ เอางี้จริงอ่ะ
จริงดู
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เอางี้จริงเลยเหรอ
เออ พร้อมไปข้างบนกัน
มึง
ปิดกล้องเออ
อีมินเป็นลมหรือยังวะ นี่นะคะ เราก็วางแผนกันว่า จะรอรถตรงโคลานะคะ เพื่อไปยัง สุดเป้าหมายต่อไป เพราะว่า เดินไม่ไหวกันแล้วนะคะ ไอ้
เจอมันได้ยังไงให้ตายเถอะ
มาเจอมันได้ไง ฮะ
กูมาหาแรดเว้ย
เออ
ถ่ายคู่กับแรด
เออถ่ายรูปแรด
เฮ้ยให้ตรงนี้แหละ
ถ่ายรูปแรด ถ่ายรูปแรดค่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะกูครบแล้วกูครบแล้ว
แซะ
กูครบแล้ว
เราต้องไปต่อนะคะ บังเอิญมาเจอ ตายแล้ว
มึง
เราจะเราจะตัดสินใจรอรถไหมเนี่ย
มึงไม่ไหว ไม่ไหว มันทางข้างบนไม่ไหว
เราสงสัยเราต้องนั่งรอรถกับอีพวกเหี้ยพวกนี้แล้วก็ค่อยไปทำภารกิจกูไปเสือมันปิดสิงโตก็ปิดกูถ่ายกับไวนิลเอา
เออ มึงห้ามบอกมันสิ
เอาเหรอ
มึงมันขี้โกงเรา มันถ่ายกับไวนิว
ไม่มีหลักฐาน
เออไม่มีหลักฐานกูพูดลอยๆ
ใช่ เราก็นั่งรอรถ
แล้วเมื่อกี้เมมกูเต็มด้วยนะมึง
ใช่
ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ไข่เจียวไหมมึงมันมีไข่เจียวอ่ะนี่เกิดอะไรขึ้นคะแพบุญ
เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมาแพบุญ
รถไม่มาแล้วเราคุยกันแล้วว่า
เราจะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาพอดี
ใช่เพราะว่ามันครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ
เจอกันพอดีด้วย
ใช่
บังเอิญก็เลยจะมาดูกันว่าใครจะได้สัตว์กี่ตัวแล้วก็เยอะที่สุด
บังเอิญมาก มึงว่าเราว่าเราชนะ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าอีพวกนี้ขี้เกียจ
ใช่
จริง
ดูจากการกินของนะ รู้เลย รู้เลยว่าใครได้เยอะ
รู้เลยเดี๋ยวมาดูกัน
ก็จิวๆอะนะ
อ
เดี๋ยวมาดูกัน
ืม
ก็ตอนนี้ก็ครบสามสิบนาทีแล้ว
ใช่
แล้วก็เราก็นั่งรอก็รถก็ไม่มาสักที
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมาเฉลยกันเลย
ก็คือปิดคลิปเลย
เราจะมา
มาดู นับผลการแข่งขันนะคะ ว่าแต่ละทีมนะคะได้การแข่งขัน
เหลืออีกกี่ตัว
เหลือเหรอ
เหลือ
เหลือ
เหลือกี่ตัวเฮ้ยเราเอาเหลือหรือเอาได้กี่ตัวเดี๋ยว
เหลือก่อน เหลือเนี่ยนับให้เห็นเห็นเลย
เหลือ เออเราเหลือกี่ตัวนะคะ บอกเลยว่าทีมเราได้เยอะมาก
ใช่ มาวางทีละทีละตัวเลย
ทีละตัว
เหลือเหรอ
อีอีเลมต้องเป็นคนวางสิมึงให้อีเลวางสิ
เหลือกี่ตัว
ไม่อยากเฉลย
อ๋อโอเคอยากเฉลย
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่
หมดแล้ว กูเหลือห้าตัว
ขี้โกงว่ะ
กูเหลือห้าตัว
เออ
เมื่อไหร่เอาตัวอะไร
มึงเหลือกี่ตัว มึงเหลือกี่ตัว
เหลืออะไรอยู่
และนี่คือหลักฐาน อินเสิร์ตรูป
ใช่เราเรามีหลักฐานขึ้นมานะเดี๋ยวรูปจะขึ้นตรงนี้ตึ๊ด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 
มึงเอามาให้
เดี๋ยวไปเช็คมาให้เพื่อนเช็คอ่ะ
มึง
มีมีจิงโจ้นะคะ
จิงโจ้เราเจออันแรกบังเอิญเจอเลยเราเดินอยู่เจอ
ใช่ เดินแล้วไปเจอเลยใช่
เหนื่อยมากเกือบตายเนี่ย
ใช่พวกกูขึ้นดอยกันเลยนะ
แล้วก็สิงโตเป็นไง
อื ม
ใช่ อันนี้ก็คือปลาของกู
ปลา
ไม่ได้นี่ไม่ได้
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้ได้มันปลาไง
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวไม่ได้
สิงโตไวนิวยังได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ
เออปลาได้
ใครสิงโตไหนสิงโตไวนิว
อืม
นี่ไงหรือตัวไว้ดิ
มึง
สิงโตไวนิว
มึงงั้นแสดงว่าเสือแต่เมื่อกี้มึงไม่ได้
ไอ้โกง
อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ได
ไม่ได้
้ ได้
ได้
ไม่ได้
ไม่กูชนะแล้ว
ไม่
ไม่กูชนะ
ไม่พวกกูชนะ
ไม่ได้แอะมึงแค่แอะอีมิน
ไม่ได้ กูชนะแล้ว ถือว่ากูเหลือน้อย
ไหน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 
อย่าไปอวดเขา
สุด
พวกมึงเท่าไหร่พวกมึงเท่าไหร่ยังไงพวกมึงไง
แต่
ถือว่ากูเหลือน้อยสุด
ถึงว่ากูมีสองแต่ว่ากูอ่ะ
อ่า
อ่ะยังไงอ่ะยังไง
กูไปถ่ายแบบจริงจัง
อ่า อ่า
อืมไหนไหนอินเสิร์ตรูปขึ้นมานะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มีแค่สองอันแป้ง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแป้ง
สิงโต
อืม ไหนมึงได้สิงโตเหรอ
มึงได้สิงโตเหรอ
เสือเสือ
แล้วพูดตะกี้พูดสิงโต
เสือ ก็เสือ
สิงโตขาว
แต่อันนี้สิงโต
เออ
สิงโตขาว
มึงจะถ่าย
แล้วมึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
ก็กูถ่ายที่เดียวกันค่ะ
เออ
เออ กูได้แค่โคล่าเนี่ยโคล่า
มันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
สรุปก็คือกลุ่มเราชนะ
ใช่ เราคือผู้ชนะตลอดกาลอีเพอีแพ้อีกี้แพ้
แล้วกูจะได้กินข้าวไหมถ้ากูแพ้อะ
มึงก็แพ้ตลอดกาลไปเลย
เออมึงก็แค่ผู้แพ้ พูดอะไรนิดนึง
ว่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่แบบพวกเรานะคะ
ใช
ก็
่
อ่า
สามารถนั่งรถแดงมาลงที่สวนสัตว์ได้เลย หรือว่าใครที่เอารถมาเองนะคะ
ใช่
ก็สามารถขับมาทางเส้นทางหน้ามอช
หน้ามอหน้ามอ ใช่
นะคะสวนสัตว์จะอยู่ใกล้ๆกันเลย
ติดติดรั้ว
ใช่ใช่
ใช่ติดๆกันเลย
ติดติดรั้วเลย
ตีนดอยทางขึ้นตีนดอยเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
เออ
แล้วก็ในส่วนของค่าบริการเท่าไหร่
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยค่ะแล้วก็เด็กยี่สิบถ้ามีบัตรนักศึกษาหรือนักเรียนก็ห้าสิบบาท
อืม
ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็สำหรับใครว่า เออเออมาสวนสัตว์จะลำบากไหมบอกเลยว่า อืม ไม่หรอเล่นจริงๆแล้วทางสวนสัตว์เนี่ยเขามีรถรางแล้วก็รถ
มีรถรางใช่
เออ
กอล์ฟให้เช่าแต่เราที่เรามาเนี่ย
ใช่
รถกอล์ฟมันเออมันปิดแบบ
ปิดปรับปรุง
เออ
แถมที่สวนสัตว์เนี่ยยังมีศูนย์อาหารแล้วก็ห้องน้ำคอยอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆ
ใช่
ใช่ใช่มีหลายจุด
ด้วย
เจลแอลกอฮอล์เรียบร้อยนี่เราถอดแมสเพราะว่ามันไม่มีคนนะ
นะ
ไม่มีคนใช่
ทุกคนใช่
เราเราต้องขอถอดเพราะเราเหนื่อยกันมากจริงๆเดิน
ใช่
ใช่
มา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ภารกิจลับ
ใช่ใช่
ใช่แล้วค่ะ